ไข่ไก่เป็นอาหารธรรมดาที่หาได้ง่าย แต่เต็มไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการ ที่ร่างกายได้รับแบบคุ้มค่าในทุกคำที่กิน หลายคนอาจสงสัยว่า ระหว่างไข่แดงกับไข่ขาว อันไหนดีกว่ากัน เพราะทั้งสองส่วนมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ไข่ขาวโดดเด่นเรื่องโปรตีนบริสุทธิ์ ไขมันต่ำ เหมาะกับคนคุมน้ำหนัก และต้องการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ส่วนไข่แดงอุดมไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุ และไขมันดีที่จำเป็นต่อสมอง ดวงตา และฮอร์โมนในร่างกาย แม้จะมีคอเลสเตอรอล แต่ก็มีงานวิจัยมากมายยืนยันว่า ไข่แดงให้ประโยชน์มากกว่าที่คนส่วนใหญ่คิด ดังนั้นการเลือกกินไข่แดงหรือไข่ขาว ไม่มีอันไหนเหนือกว่าอย่างเด็ดขาด แต่ขึ้นอยู่กับเป้าหมายสุขภาพของแต่ละคน บทความนี้จะพาคุณไปทำความเข้าใจทีละส่วน เพื่อให้คุณตัดสินใจได้ดีที่สุด ว่าอะไรเหมาะกับร่างกายของคุณมากกว่า ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระดีๆ เคล็ดลับสุขภาพ และความรู้ใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณดูแลตัวเองได้ดีขึ้นทุกวัน หัวข้อที่ หนึ่ง เปรียบเทียบคุณค่าทางโภชนาการของไข่ขาวและไข่แดง ไข่ไก่หนึ่งฟองสามารถแบ่งคุณค่าทางอาหารออกเป็นสองส่วนที่แตกต่างกันชัดเจน คือไข่ขาวและไข่แดง ซึ่งแต่ละส่วนมีบทบาทและประโยชน์ต่อร่างกายในลักษณะที่ไม่ซ้ำกัน และเสริมกันได้อย่างลงตัว เมื่อลองมองจากมุมองค์ประกอบทางเคมี ไข่ขาวประกอบด้วยน้ำเป็นส่วนใหญ่ และมีโปรตีนบริสุทธิ์อย่างอัลบิวมินเป็นส่วนหลัก ทำให้ไข่ขาวกลายเป็นแหล่งโปรตีนที่มีคุณภาพสูง ย่อยง่าย และแทบไม่มีไขมันหรือคอเลสเตอรอลเลย ซึ่งเหมาะกับผู้ที่ต้องการเพิ่มปริมาณโปรตีน โดยไม่เพิ่มพลังงานจากไขมัน เช่น นักกีฬา ผู้ที่ควบคุมน้ำหนัก หรือผู้ที่ต้องการเสริมการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อ โปรตีนในไข่ขาวให้กรดอะมิโนที่จำเป็นครบถ้วนเมื่อเทียบกับแหล่งโปรตีนอื่น ๆ จึงถูกจัดว่าเป็นโปรตีนมาตรฐานที่ร่างกายสามารถนำไปใช้สร้างเนื้อเยื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขณะเดียวกัน ไข่แดงเป็นแหล่งโภชนาการที่เข้มข้นและหลากหลายกว่า ประกอบไปด้วยไขมัน ทั้งชนิดอิ่มตัวและไม่อิ่มตัว วิตามินที่ละลายในไขมัน เช่น วิตามิน A D E K รวมทั้งวิตามิน B รวม โดยเฉพาะโคลีน ซึ่งสำคัญต่อการพัฒนาสมอง ระบบประสาท และการทำงานของตับ ไข่แดงยังมีแร่ธาตุสำคัญ เช่น เหล็ก สังกะสี ฟอสฟอรัส และซีลีเนียม และมีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างลูทีนและซีแซนทีน ซึ่งเกี่ยวข้องกับสุขภาพดวงตา และการปกป้องเซลล์จากความเครียดจากออกซิเดชัน แม้ว่าไข่แดงจะมีคอเลสเตอรอลค่อนข้างสูง แต่การศึกษาสมัยใหม่ชี้ว่าในคนส่วนใหญ่การบริโภคไข่ในปริมาณปกติไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจอย่างมีนัยสำคัญ เนื่องจากปัจจัยความเสี่ยงของโรคหัวใจมักเกี่ยวข้องกับรูปแบบอาหารโดยรวม น้ำหนักตัว ภาวะดื้อต่ออินซูลิน และปัจจัยอื่น ๆ มากกว่าคอเลสเตอรอลจากอาหารเพียงอย่างเดียว อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่มีภาวะเฉพาะ เช่น ภาวะไขมันในเลือดผิดปกติรุนแรง หรือแพทย์แนะนำให้จำกัดคอเลสเตอรอล อาจต้องปรึกษาแพทย์ก่อนปรับปริมาณไข่แดงในอาหาร ประเด็นเรื่องพลังงานต่อฟองก็สำคัญ ไข่ทั้งฟองให้พลังงานมากกว่าไข่ขาวอย่างชัดเจน เพราะไขมันในไข่แดงมีแคลอรี่สูงกว่า ในทางปฏิบัติ หากเป้าหมายคือการลดแคลอรี่ หรือมุ่งเน้นโปรตีนสะอาด ไข่ขาวถือเป็นตัวเลือกยอดนิยม แต่หากต้องการวิตามิน เกลือแร่ ไขมันดี และสารอาหารเพื่อการทำงานของสมองและสายตา ไข่แดงมีคุณค่ามาก ในแง่การย่อยและการดูดซึม สารอาหารบางชนิดในไข่แดง เช่น วิตามินที่ละลายในไขมัน และลูทีน จะถูกดูดซึมได้ดีขึ้น เมื่อรับประทานพร้อมแหล่งไขมัน ดังนั้น การกินไข่แดงพร้อมอาหารอื่น ๆ ที่มีไขมันเล็กน้อย อาจช่วยให้ร่างกายได้ประโยชน์เต็มที่ นอกจากนี้ การเตรียมอาหารมีผลต่อคุณภาพทางโภชนาการด้วย การทอดหรือปรุงที่อุณหภูมิสูง อาจทำให้บางวิตามินบางชนิดถูกทำลายได้ ในขณะที่การต้มอ่อนๆ หรือการทำให้สุกแบบพาสเจอไรส์สามารถรักษาคุณภาพโภชนาการไว้ได้มากกว่า อีกมุมหนึ่งที่ควรคำนึงถึงความเสี่ยงของเชื้อแบคทีเรียเช่นซาลโมเนลลา การปรุงให้สุกจะช่วยลดความเสี่ยงนี้ โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอ ผู้สูงอายุ และหญิงตั้งครรภ์ ในกลุ่มประชากรเฉพาะ บางกลุ่มอาจได้ประโยชน์จากการเน้นไขบางส่วนมากกว่าส่วนอื่น เช่น นักกีฬาหรือคนที่พยายามเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ อาจเลือกบริโภคไข่ขาวเพิ่ม แต่จะยังคงได้ประโยชน์จากไข่แดงเป็นแหล่งโคลีนและวิตามิน ในทางกลับกัน ผู้สูงอายุที่ต้องการสารอาหารหนาแน่นเพื่อลดการขาดสารอาหาร อาจได้ประโยชน์จากการบริโภคไข่ทั้งฟองในปริมาณที่เหมาะสม สรุปโดยรวมคือ ไม่มีฝ่ายชนะที่ชัดเจนในความเป็นดีกว่า เพราะไข่ขาวและไข่แดงต่างมีบทบาทเฉพาะตัว และให้คุณค่าที่ต่างกัน การเลือกว่าจะเน้นส่วนใดควรขึ้นกับเป้าหมายสุขภาพ การจำกัดอาหารส่วนตัว ภาวะทางการแพทย์ และการเตรียมอาหารที่ปลอดภัย หากต้องการแนวทางปฏิบัติที่ปลอดภัย และได้คุณภาพทางโภชนาการดีที่สุด การบริโภคไข่ทั้งฟองสัปดาห์ละหลายครั้ง ร่วมกับอาหารที่หลากหลาย ผัก ผลไม้ ธัญพืชไม่ขัดสี และแหล่งโปรตีนอื่น ๆ มักเป็นวิธีที่สมดุลและเหมาะสมสำหรับคนส่วนใหญ่ แต่หากมีเงื่อนไขเฉพาะ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการ หรือแพทย์ เพื่อปรับให้เข้ากับความต้องการของแต่ละบุคคล หัวข้อที่ สอง ผลของการกินไข่ต่อสุขภาพหัวใจ และระดับคอเลสเตอรอล รวมถึงคำแนะนำการบริโภค การพูดถึงไข่กับสุขภาพหัวใจ โดยเฉพาะเรื่องคอเลสเตอรอล เป็นหัวข้อที่ถูกถกเถียงมานาน เพราะไข่แดงมีคอเลสเตอรอลค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับอาหารทั่วไป แต่ภาพรวมของงานวิจัยและความเข้าใจทางโภชนาการสมัยใหม่ ชี้ให้เห็นว่าเรื่องนี้ซับซ้อนกว่าที่คิด คอเลสเตอรอลในอาหารไม่ได้แปรผันเป็นคอเลสเตอรอลในเลือดอย่างตรงไปตรงมาสำหรับทุกคน ร่างกายมนุษย์มีการควบคุมการผลิตคอเลสเตอรอลเอง เมื่อได้รับจากอาหารมากขึ้น ร่างก็มักจะผลิตลดลงเพื่อชดเชย ดังนั้น คนส่วนใหญ่เมื่อบริโภคไข่ทั้งฟองในปริมาณปกติ จะไม่พบการเพิ่มขึ้นของความเสี่ยงโรคหัวใจอย่างชัดเจน แต่ก็มีคนบางกลุ่มที่ตอบสนองแตกต่างกัน เช่น ผู้ที่มีภาวะ Hyper Responders หรือผู้ที่มีภาวะไขมันในเลือดผิดปกติร้ายแรง และปัจจัยเสี่ยงอื่น ๆ อาจเห็นการเปลี่ยนแปลงของระดับคอเลสเตอรอลจากการกินไข่มากกว่าคนทั่วไป นอกเหนือจากคอเลสเตอรอลแล้ว ไข่ยังมีกรดไขมันและสารอาหารที่ส่งผลต่อปัจจัยเสี่ยงของโรคหัวใจ ได้ทั้งทางตรงและทางอ้อม ไข่แดงให้กรดไขมันไม่อิ่มตัวบางชนิด วิตามิน บี และสารต้านอนุมูลอิสระที่อาจช่วยลดการอักเสบ และปกป้องผนังหลอดเลือด ขณะเดียวกัน โปรตีนจากไข่ขาวช่วยควบคุมน้ำหนักและสัดส่วนร่างกาย ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการลดความเสี่ยงโรคหัวใจ การเตรียมอาหารมีบทบาทสำคัญ การทอดไข่ด้วยน้ำมันมาก หรือการกินไข่ควบคู่กับอาหารแปรรูปที่มีไขมันทรานส์และไขมันอิ่มตัวสูง จะเพิ่มความเสี่ยงด้านหัวใจได้มากกว่าไข่ที่ปรุงด้วยวิธีต้ม อบ หรือลวกที่ใช้น้ำมันน้อยกว่า ดังนั้นการพิจารณาผลของไข่ต่อสุขภาพหัวใจ ต้องมองในบริบทของทั้งมื้ออาหาร และรูปแบบการกินโดยรวม มากกว่ามองเพียงแค่ปริมาณคอเลสเตอรอลในไข่เพียงอย่างเดียวสำหรับคำแนะนำการบริโภคแบบปฏิบัติที่คำนึงถึงความปลอดภัยและประโยชน์ ไข่ทั้งฟองที่ปรุงสุกอย่างปลอดเชื้อ เป็นแหล่งสารอาหารหนาแน่น และเหมาะสำหรับคนทั่วไป การบริโภคไข่ทั้งฟองหลายครั้งต่อสัปดาห์ มักถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่สมดุล แต่ถ้าคุณมีโรคประจำตัว อย่างโรคหัวใจชนิดเฉพาะ ภาวะไขมันในเลือดสูงรุนแรง หรือได้รับคำแนะนำจากแพทย์ให้จำกัดคอเลสเตอรอล ก็ควรปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการ เพื่อปรับจำนวนไข่ให้เหมาะสมกับบริบทสุขภาพส่วนบุคคล นอกจากนี้ผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก หรือเพิ่มโปรตีนโดยไม่เพิ่มไขมัน อาจเลือกผสมไข่ขาวเพิ่มในเมนู แต่ยังคงได้รับประโยชน์จากไข่แดงในบางมื้อ เพื่อสารอาหารอย่างโคลีน ลูทีน และวิตามินที่ละลายในไขมัน โดยสรุปการกินไข่ไม่มีคำตอบแบบกลางที่ใช้ได้กับทุกคน การประเมินความเสี่ยงควรคำนึงถึงประวัติสุขภาพส่วนบุคคล รูปแบบอาหารโดยรวม วิธีการปรุง และเป้าหมายด้านสุขภาพ หากตั้งใจจะรับประทานไข่เป็นประจำ ให้เลือกวิธีปรุงที่ปลอดเชื้อ และลดการเพิ่มไขมันอิ่มตัวจากอาหารจีบข้าง ร่วมกับการตรวจสุขภาพเป็นระยะ เพื่อวัดระดับไขมันในเลือด และเมื่อมีข้อสงสัยหรือมีภาวะความเสี่ยงเด่นชัด ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ เพื่อรับคำแนะนำเฉพาะบุคคลที่ปลอดภัยและเหมาะสมกับคุณที่สุด หัวข้อที่ สาม ไข่กับการสร้างกล้ามเนื้อ การควบคุมน้ำหนัก และผลต่อระบบเผาผลาญ ไข่ถือเป็นหนึ่งในอาหารที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ในกลุ่มคนออกกำลังกาย นักกีฬา ผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก รวมถึงผู้ที่ต้องการเพิ่มคุณภาพของระบบเผาผลาญ เพราะไข่ให้สารอาหารครบถ้วนในปริมาณที่สมดุล ทั้งโปรตีน ไขมัน วิตามิน และกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อการทำงานของร่างกาย โดยเฉพาะโปรตีน ซึ่งเป็นหัวใจของการสร้างกล้ามเนื้อ ฟื้นฟูเนื้อเยื่อ และรักษามวลกล้ามเนื้อในระยะยาว อะมิโนแอซิดในไข่มีความสมดุลและมีค่าคุณภาพโปรตีนสูงมาก หรือที่เรียกว่าโปรตีนสมบูรณ์แบบทำให้ร่างกายสามารถนำไปใช้สร้างกล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพกว่าการกินโปรตีนจากบางแหล่งที่ย่อยยากกว่า เช่นโปรตีนจากพืชบางชนิด ไข่ขาวจึงเป็นตัวเลือกยอดนิยมของคนที่ต้องการโปรตีนบริสุทธิ์ โดยไม่เพิ่มพลังงานจากไขมัน ขณะที่ไข่แดงช่วยเติมสารอาหารที่จำเป็นต่อการทำงานของเซลล์ เช่นโคลีน วิตามิน บี รวมถึงไขมันดี ซึ่งช่วยสนับสนุนระบบฮอร์โมน โดยเฉพาะฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโต และการเผาผลาญพลังงาน การมีฮอร์โมนสมดุลเป็นพื้นฐานสำคัญของกระบวนการสร้างกล้ามเนื้อ และลดไขมันในร่างกาย ในด้านการควบคุมน้ำหนัก ไข่ถือเป็นอาหารที่มีความสามารถช่วยให้อิ่มนานกว่าคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว หรืออาหารที่มีความหวานสูง การที่ไข่มีโปรตีนสูงทำให้ร่างกายต้องใช้พลังงานมากขึ้นในการย่อย ซึ่งเรียกว่า Thermic Effect of Food หรือผลความร้อนจากอาหาร ส่งผลให้ร่างกายเผาผลาญแคลอรี่เพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติ แม้จะในปริมาณไม่มาก แต่มีผลจริงในภาพรวมของระบบเผาผลาญ นอกจากนี้การกินไข่เป็นอาหารเช้า มีความเกี่ยวข้องกับระดับความอยากอาหารที่ลดลงในช่วงกลางวันทำให้สามารถควบคุมปริมาณอาหารในมื้ออื่นได้ดีขึ้น และช่วยลดการกินจุบจิบ หรือของหวานระหว่างวัน ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของน้ำหนักเกินในหลายคน งานวิจัยในต่างประเทศหลายฉบับ ชี้ว่าเมื่อเปรียบเทียบกลุ่มที่กินไข่เป็นอาหารเช้า กับกลุ่มที่กินขนมปังหรือซีเรียล พบว่ากลุ่มที่กินไข่มักลดน้ำหนักได้มากกว่า แม้จะไม่ได้ลดแคลอรี่ลงอย่างรุนแรงต่อกัน ผลต่อระบบเผาผลาญของไข่นั้นมากกว่าที่หลายคนคิด เพราะสารอาหารในไข่แดง เช่นโคลีน และวิตามิน บี โดยเฉพาะ บี หก บี สิบสอง มีบทบาทสำคัญในกระบวนการเปลี่ยนอาหารเป็นพลังงานของร่างกาย โคลีนช่วยสนับสนุนการทำงานของตับในการขจัดไขมันส่วนเกิน และมีบทบาทต่อระบบประสาทที่เกี่ยวข้องกับสมาธิและการควบคุมอารมณ์ ซึ่งส่งผลต่อวินัยการกินและการออกกำลังกายอีกด้วย ขณะเดียวกัน ลูทีนและซีแซนทีนยังทำงานร่วมกับไขมันดีในไข่แดง ช่วยลดการอักเสบในเซลล์ ซึ่งการอักเสบระดับต่ำเรื้อรัง เป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับความล้มเหลวในการลดน้ำหนัก และระบบเผาผลาญที่ทำงานผิดปกติ สำหรับผู้ที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อ ไข่ทั้งฟองมีคุณค่าเหนือกว่าไข่ขาวล้วน เพราะงานวิจัยพบว่าการสร้างกล้ามเนื้อหลังการออกกำลังกาย เกิดได้ดีขึ้นเมื่อบริโภคไข่ทั้งฟอง เทียบกับการกินไข่ขาวอย่างเดียว แม้โปรตีนในสองรูปแบบจะมีปริมาณใกล้เคียงกัน แต่สารอาหารในไข่แดงช่วยกระตุ้นการซ่อมแซมเซลล์ และสนับสนุนฮอร์โมนทำให้กระบวนการฟื้นฟูกล้ามเนื้อครบถ้วนกว่า ดังนั้นสำหรับคนที่ออกกำลังกายแบบเพิ่มกล้ามเนื้อ การกินไข่ทั้งฟองวันละ หนึ่งถึงสอง ฟอง ถือเป็นปริมาณที่เหมาะสมมาก ในขณะที่ผู้ที่ต้องการลดไขมัน แต่ยังคงมวลกล้ามเนื้อ อาจเลือกกินไข่ทั้งฟอง หนึ่ง ฟอง คู่กับไข่ขาวเพิ่มอีก หนึ่งถึงสาม ฟอง เพื่อให้ได้โปรตีนมากโดยไม่เพิ่มไขมันมากเกินไป ระบบเผาผลาญของร่างกายไม่ได้ขึ้นอยู่กับแคลอรี่อย่างเดียว แต่เกี่ยวข้องกับการทำงานของกล้ามเนื้อ ภาวะการอักเสบ ระดับฮอร์โมน ความเครียด การนอน รวมถึงคุณภาพของสารอาหารที่กิน ไข่เป็นอาหารที่ช่วยสนับสนุนหลายด้านพร้อมกัน ทั้งการเพิ่มโปรตีน ลดความอยากอาหาร เสริมสารอาหารสำคัญ และให้ไขมันดี ทำให้สามารถเป็นส่วนหนึ่งของการปรับระบบเผาผลาญให้มีประสิทธิภาพดีขึ้นในระยะยาว แต่ในขณะเดียวกัน วิธีปรุงก็สำคัญ หากปรุงด้วยน้ำมันมาก หรือทานคู่กับอาหารไขมันอิ่มตัวสูง เช่นเบคอน ไส้กรอกทอด จะทำให้ข้อดีทางด้านสุขภาพลดลง ดังนั้น การเตรียมแบบต้ม ลวก หรืออบ จะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับผู้ที่ต้องการผลลัพธ์ด้านสุขภาพ หัวข้อที่ สี่ วิธีการเตรียมอาหารและการเก็บรักษาไข่ เพื่อรักษาคุณค่าทางโภชนาการและความปลอดภัย การจัดการกับไข่ตั้งแต่การซื้อ การเก็บรักษาไปจนถึงการปรุงสำคัญต่อทั้งคุณค่าทางโภชนาการ และความปลอดภัยของอาหารอย่างยิ่ง ไข่เป็นแหล่งสารอาหารเข้มข้น แต่ก็มีความเสี่ยงของเชื้อโรค เช่น ซาลโมเนลลา หากไม่ได้จัดการหรือปรุงอย่างถูกต้อง ดังนั้นการเลือกไข่ที่มีคุณภาพเริ่มจากการซื้อ ควรเลือกไข่ที่เปลือกไม่แตกร้าว ไม่มีคราบสกปรกมาก และถ้าเป็นไปได้ เลือกจากผู้ผลิตที่น่าเชื่อถือ หรือมีการพาสเจอไรส์สำหรับผลิตภัณฑ์ที่ต้องการใช้แบบดิบ เช่น ไข่ผสมในซอส หรือค็อกเทล เนื่องจากไข่สดที่ไม่ได้พาสเจอไรส์อาจมีความเสี่ยงหากนำไปใช้แบบไม่ผ่านความร้อน การเก็บรักษาเป็นขั้นตอนสำคัญอันดับต่อมา ไข่ควรเก็บในตู้เย็นที่อุณหภูมิคงที่ โดยทั่วไปแนะนำให้อยู่ที่หรือต่ำกว่า สี่ องศา เพื่อชะลอการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ และรักษาความสดของไข่ การเก็บในกล่องบรรจุเดิม หรือภาชนะที่ปิดมิดชิด ช่วยป้องกันการดูดกลิ่นจากอาหารอื่น และการเปลี่ยนแปลงความชื้น ควรเก็บไข่ปลายแหลมลง เพื่อให้ไข่แดงยังคงอยู่ตรงกลางนานขึ้น และหลีกเลี่ยงการล้างไข่ก่อนเก็บ เพราะการล้างจะลบชั้นไขมันป้องกันตามเปลือกที่ช่วยป้องกันเชื้อโรค การล้างควรทำเฉพาะเมื่อจะนำไปใช้ทันที และใช้การล้างด้วยน้ำอุ่นตามด้วยการปรุงสุก ในแง่ระยะเวลา ไข่สดที่เก็บในตู้เย็นมักยังใช้ได้หลายสัปดาห์ ขึ้นกับวันที่ผลิตและสภาพการเก็บรักษา แต่ควรตรวจสอบวันหมดอายุ และทำการทดสอบกลิ่น หรือการทดสอบการลอยน้ำหากมีความสงสัย ไข่สดจม ไข่เก่า หรือเริ่มเสียมักลอย การแช่แข็งเป็นวิธีที่ดีในการยืดอายุไข่ แต่ต้องทำอย่างถูกวิธี ไข่ขาวสามารถแช่แข็งได้โดยตรง แต่ไข่ทั้งฟองหรือไข่แดงควรตีเข้าด้วยกันเล็กน้อยก่อนแช่ และสำหรับการนำไปใช้งานบางกรณี เช่น ทำเบเกอรี่ อาจผสมเกลือนิดหน่อยในไข่แดง หรือผสมน้ำตาลเล็กน้อยตามสูตรเพื่อป้องกันการหนืดเมื่อแช่แข็ง และจดบันทึกวันที่แช่แข็ง เพื่อใช้งานภายในช่วงเวลาที่เหมาะสม โดยทั่วไปภายใน สามถึงหก เดือนสำหรับการปรุงอาหาร วิธีการปรุงมีผลต่อการคงคุณภาพทางโภชนาการ การต้มและการลวกมักช่วยรักษาวิตามินและแร่ธาตุได้ดี โดยเฉพาะหากไม่ต้มจนสุกจนเกินไป ส่วนการทอดที่ใช้น้ำมันมากอาจเพิ่มไขมันและแคลอรี่อย่างมีนัยยะสำคัญ ในขณะที่การอบหรือทำไข่ซัฟไฟร์โพชเป็นทางเลือกที่ค่อนข้างดีต่อสุขภาพ การทำไข่คนหรือไข่เจียวที่ต้องการให้สุกแต่ไม่ไหม้ควบคุมอุณหภูมิและเวลาให้อยู่ในระดับพอเหมาะเพื่อลดการสูญเสียวิตามินบางชนิด นอกจากนี้การทานไข่ดิบหรืออาหารที่มีส่วนผสมไข่ดิบ เช่น มายองเนสเองที่ไม่ได้พาสเจอไรส์ ซอสโฮมเมดบางประเภท ไอศครีมโฮมเมด หรือค็อกเทลที่มีไข่ขาว มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ โดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยง เช่น หญิงตั้งครรภ์ผู้สูงอายุ เด็กเล็ก และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง ดังนั้น ถ้าจำเป็นต้องใช้ไข่ไม่สุก ควรใช้ไข่พาสเจอไรส์หรือผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรองความปลอดภัย
ในแง่สารอาหาร การปรุงอาจเปลี่ยนรูปแบบและการดูดซึมของสารบางอย่างได้ ตัวอย่างเช่น การทำให้สุกจะเพิ่มการย่อยโปรตีน และการใช้ประโยชน์จากบางกรดอะมิโน ขณะที่วิตามินบางชนิด โดยเฉพาะวิตามินที่ไวต่อความร้อนอาจลดลงเล็กน้อย การทานไข่รวมกับแหล่งไขมันเล็กน้อย จะช่วยให้การดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมัน A D E K ดีขึ้น ดังนั้นการผสมไข่กับผักที่มีน้ำมันเล็กน้อย หรือทานควบคู่กับอาหารที่มีไขมันดี จะเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมสารอาหาร นอกจากนี้มีข้อควรระวังเรื่องปฏิกิริยาภูมิแพ้ คนบางคน โดยเฉพาะเด็กอาจแพ้โปรตีนในไข่ มักพบแพ้ไข่ขาวบ่อยกว่า ซึ่งสามารถแสดงอาการตั้งแต่ผื่นทางผิวหนัง ไปจนถึงปัญหาระบบหายใจ ในกรณีที่สงสัยว่ามีอาการแพ้ ควรปรึกษาแพทย์ และหลีกเลี่ยงการบริโภค จนกว่าจะได้รับการวินิจฉัย ส่วนความแตกต่างของไข่ประเภทต่างๆ เช่น ไข่ออร์แกนิก ไข่ที่เลี้ยงแบบปล่อยทุ่ง หรือไข่ที่เสริมอาหารด้วยโอเมก้า สาม มักจะมีความแตกต่างด้านรสชาติ และองค์ประกอบกรดไขมันบ้าง แต่สารอาหารพื้นฐาน เช่น โปรตีน วิตามิน และแร่ธาตุ จะยังคงมีคุณภาพใกล้เคียงกัน การเลือกควรขึ้นกับความชอบ งบประมาณ และความคาดหวังด้านสวัสดิภาพสัตว์ หรือสิ่งแวดล้อม สุดท้าย เทคนิคการจัดการในครัวที่ปลอดภัย เช่น แยกภาชนะเนื้อดิบ และไข่ดิบจากอาหารที่ปรุงสุก ล้างมือและอุปกรณ์ที่สัมผัสไข่ด้วยน้ำสบู่ร้อนทันที และปรุงอาหารให้สุกถึงอุณหภูมิที่ปลอดเชื้อสำหรับกลุ่มเสี่ยง จะช่วยลดความเสี่ยงจากเชื้อโรคอย่างมาก ในภาพรวม หากปฏิบัติตามแนวทางการเก็บรักษาและปรุงที่ปลอดภัย ไข่จะยังคงเป็นแหล่งสารอาหารที่คุ้มค่า สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลายราคา ตามเป้าหมายสุขภาพ และรสนิยมของแต่ละคน โดยไม่สูญเสียความปลอดภัย หรือคุณภาพทางโภชนาการที่สำคัญ
หัวข้อที่ ห้า ข้อควรระวัง เงื่อนไขเฉพาะ และแนวทางปรับการบริโภคไข่ให้เหมาะกับแต่ละบุคคล แม้ไข่จะเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง และเหมาะกับคนส่วนใหญ่ แต่ก็มีข้อควรระวัง และสถานการณ์พิเศษที่ควรพิจารณาเมื่อจะบริโภคไข่ เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด โดยลดความเสี่ยงให้เหลือน้อยที่สุด ประการแรกคือผู้ที่มีอาการแพ้ไข่ ซึ่งพบได้บ่อยในเด็ก อาการแพ้อาจแสดงตั้งแต่ผื่นคัน ท้องเสีย ไปจนถึงอาการรุนแรงอย่างหายใจลำบากหรือช็อก ในกรณีที่สงสัยว่าเด็กหรือผู้ใหญ่แพ้ไข่ ควรหยุดการให้ไข่ และพบแพทย์เพื่อตรวจและรับคำแนะนำอย่างเป็นทางการ
นอกจากการแพ้แล้ว ภาวะสุขภาพเฉพาะอื่น ๆ จำเป็นต้องพิจารณาเป็นรายบุคคล เช่น ผู้ที่มีภาวะไขมันในเลือดสูงรุนแรง โรคหลอดเลือดหัวใจที่มีปัจจัยเสี่ยงมาก หรือผู้ที่เป็นเบาหวานและมีปัจจัยเสี่ยงร่วม อาจได้รับคำแนะนำให้จำกัดการบริโภคไข่แดง จนกว่าแพทย์หรือนักโภชนาการจะให้คำแนะนำที่เหมาะสม เพราะแม้ว่าการศึกษาโดยรวมจะชี้ว่าไข่ไม่เพิ่มความเสี่ยงในคนทั่วไปอย่างชัดเจน แต่ก็ยังมีคนบางกลุ่มที่ตอบสนองต่อคอเลสเตอรอลจากอาหารแตกต่างกัน นอกจากนี้หญิงตั้งครรภ์และผู้สูงอายุควรให้ความสำคัญกับความปลอดเชื้อของไข่โดยเฉพาะ หญิงตั้งครรภ์ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานไข่ดิบ หรือไข่ที่สุกไม่ทั่วถึง เนื่องจากความเสี่ยงการติดเชื้อที่อาจส่งผลต่อทารก ในผู้สูงอายุที่ภูมิคุ้มกันลดลง การรับประทานไข่ที่ปรุงสุกดี ช่วยลดความเสี่ยงการติดเชื้อได้มาก ข้อควรระวังอีกด้านคือ การปฏิสัมพันธ์กับยาหรือภาวะทางการแพทย์บางอย่าง เช่น ผู้ที่ใช้ยาละลายลิ่มเลือดบางชนิด หรือยาที่มีผลต่อการเผาผลาญไขมัน ควรแจ้งแพทย์เกี่ยวกับการบริโภคไข่เป็นประจำ เพื่อให้แพทย์ประเมินผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นได้ และในกรณีของผู้ที่มีภาวะตับหรือไตวายขั้นรุนแรง การจัดสรรโปรตีนและไขมันในแผนอาหารอาจต้องปรับ ซึ่งไข่ในบางรูปแบบอาจจำเป็นต้องลด หรือเปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอโดยคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญ อีกเรื่องที่ไม่ควรมองข้ามคือ ปริมาณที่เหมาะสมและความสมดุลในอาหารโดยรวม การกินไข่มากเกินไป แม้จะให้สารอาหารที่ดี แต่หากกินแทนผัก ผลไม้ ธัญพืช ไม่ขัดสี และโปรตีนจากแหล่งอื่น ๆ อาจทำให้ขาดสารอาหารบางอย่าง หรือมีการบริโภคสารอาหารบางชนิดเกินความจำเป็นได้ คำแนะนำปฏิบัติทั่วไปสำหรับคนสุขภาพปกติ คือการบริโภคไข่ทั้งฟอง ในปริมาณหลายครั้งต่อสัปดาห์ ถือเป็นพฤติกรรมที่สมดุล แต่หากต้องการลดแคลอรี่หรือคอเลสเตอรอล อาจเลือกรับประทานไข่ขาวเพิ่ม และลดจำนวนไข่แดงลงในบางมื้อ นอกจากนี้ควรพิจารณาที่มาของไข่ ไข่ที่เลี้ยงด้วยอาหารเสริมโอเมก้า สาม หรือไข่ออร์แกนิก อาจมีความแตกต่างด้านกรดไขมันและรสชาติเล็กน้อย แต่องค์ประกอบพื้นฐานอย่างโปรตีน โคลีน และลูทีน ยังมีค่าคงที่ การเลือกควรขึ้นกับความต้องการ งบประมาณ และค่านิยมส่วนบุคคล ด้านการเตรียมอาหารสำหรับกลุ่มเฉพาะ คนที่เป็นนักกีฬา ผู้ที่ต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อ หรือผู้ที่ฟื้นตัวจากการเจ็บป่วย อาจได้ประโยชน์จากการรับประทานไข่ทั้งฟอง เพื่อให้ได้ทั้งโปรตีนและสารอาหารที่ช่วยการซ่อมแซมและฟื้นฟู ในขณะที่ผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักอย่างเข้มงวด อาจใช้สูตรผสมระหว่างไข่ขาวและไข่ทั้งฟอง เพื่อเพิ่มโปรตีนโดยจำกัดไขมัน การเลือกวิธีปรุงก็สำคัญ การต้ม ลวก อบ และโพชเป็นวิธีที่รักษาคุณค่าทางโภชนาการ และลดการเติมไขมันที่ไม่จำเป็น ทั้งยังลดความเสี่ยงจากเชื้อจุลินทรีย์ ในขณะที่การทอดหรือการนำไข่ไปรวมกับอาหารแปรรูปที่มีไขมันสูง จะลดข้อดีด้านสุขภาพ ด้านสิ่งแวดล้อมและจริยธรรม การตัดสินใจเลือกรับประทานไข่จากแหล่งที่ใส่ใจสวัสดิภาพสัตว์ หรือการเลี้ยงแบบยั่งยืน เป็นทางเลือกที่หลายคนให้ความสำคัญ ซึ่งอาจมีผลต่อรสชาติและองค์ประกอบบางอย่างของไข่ เช่นกรดไขมัน แต่สิ่งสำคัญคือการรักษาสมดุล ระหว่างคุณภาพ โภชนาการ และความยั่งยืนสำหรับผู้ที่ไม่รับประทานผลิตภัณฑ์จากสัตว์ ไข่มีตัวเลือกทดแทนในรูปแบบโปรตีนจากพืช เช่น เทมเป้ เต้าหู้ หรือโปรตีนโปรตีนสกัดจากพืชที่เสริมกรดอะมิโนจำเป็น เพื่อให้ได้โภชนาการใกล้เคียงกับไข่ แต่การผสมผสานอาหารหลายชนิดจะช่วยให้ได้กรดอะมิโนครบ และสารอาหารเสริมอื่นๆ สุดท้าย การติดตามผลโดยการตรวจสุขภาพเป็นระยะ โดยเฉพาะการตรวจระดับไขมันในเลือด จะช่วยให้ทราบว่าการบริโภคไข่ในรูปแบบและปริมาณที่คุณเลือก มีผลต่อสุขภาพจริงหรือไม่ หากพบความผิดปกติ แพทย์หรือนักโภชนาการสามารถปรับคำแนะนำให้เหมาะสมกับบริบทส่วนบุคคลได้อย่างแม่นยำ การตัดสินใจที่ดีที่สุด คือการรวมข้อมูลทางโภชนาการ ความเสี่ยงส่วนบุคคล และความต้องการในชีวิตประจำวันเข้าด้วยกัน เพื่อให้ไข่เป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่ช่วยเสริมสร้างสุขภาพ ไม่ใช่เป็นปัญหาหรือข้อจำกัดในชีวิตประจำวันของคุณ และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับไข่ ทั้งข้อดี ข้อควรระวัง และวิธีปรับให้เหมาะกับแต่ละคน หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเมื่อเจอไข่บนจานของคุณ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณดูแลสุขภาพได้ดีขึ้นในทุกๆวัน ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างว่า อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเมนูไข่อะไร หรือเรื่องโภชนาการเรื่องไหนต่อไป ผมอ่านทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่รับชม ดูแลตัวเองแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ